การที่เราไม่ยอมบอกชื่อสกุลที่อยู่แก่ตำรวจนั้นเราจะมีความผิดเสมอไปหรือไม่ มีเรื่องราวเกิดขึ้น ตำรวจ ซึ่งในท้องที่ได้รู้จัก จำเลยเป็นอย่างดีรู้จักชื่อสกุลและที่อยู่ของจำเลยเป็นอย่างดีและบ้านของจำเลยนั้นตำรวจเคยไป ตรวจค้น แต่หลังจากนั้นตำรวจได้ตั้งด่าน หรือไปพบ จำเลยตำรวจได้ถามชื่อ จำเลยแต่จำเลยไม่ยอมบอกชื่อ เมื่อจำเลยไม่ยอมบอกชื่อตำรวจ ซึ่งในจุดดังกล่าวที่รู้จักจำเลยเป็นอย่างดีนั้นก็ได้ จับกุมจำเลยว่าจำเลยนั้นขัดขืนคำสั่งของเจ้าพนักงานโดยไม่ยอมบอกชื่อสกุลที่อยู่แก่ตำรวจซึ่งตำรวจนั้นได้ปฏิบัติตาม ตามกฎหมายหรือตามหน้าที่ที่ตำรวจจะสามารถที่จะถาม จำเลยได้แต่จำเลยนั้นไม่ยอมบอก ก็ได้นำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลได้ฟ้องร้องกันก็มีการนำสืบคดีกัน ซึ่งตำรวจก็ได้เบิกความ ตอบคำถามไปว่า ข้าพเจ้าเป็นตำรวจในพื้นที่ เคยไปตรวจค้นบ้านของจำเลยและรู้จักชื่อนามสกุลและที่อยู่ของจำเลยเป็นอย่างดี แต่ในวันเกิดเหตุ นั้นข้าพเจ้าได้พบจำเลยแต่ข้าพเจ้าได้ถามจำเลยจำเลยไม่ยอมบอกชื่อสกุล และที่อยู่ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งในขณะนั้นปฏิบัติตามหน้าที่ จำเลยก็ได้เบิกความสอดคล้องต้องกัน ในเรื่องดังกล่าว ศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยว่าการจะเป็นความผิดตามมาตรา สามร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ซึ่ง จำเลยไม่ได้ไม่ยอมบอกชื่อสกุลหรือที่อยู่หรือบอกบอกชื่อ ที่อยู่อันเป็นเท็จนั้น โดยเจตนา ซึ่งเจ้าพนักงานนั้นไม่เคยรู้จักชื่อสกุลหรือที่อยู่ของจำเลยมาก่อนแต่ในคดีดังกล่าวนี้ เจ้าพนักงาน เขาเคยไปตรวจค้นบ้านของจำเลยและรู้จักชื่อที่อยู่ และข้อบุคคลภายในครอบครัวของจำเลยทั้งหมด ถือว่าการที่ตำรวจได้รู้จักภูมิลำเนา ของจำเลยนั้น เมื่อตำรวจได้พบเจอจำเลย ดังกล่าวตำรวจตำรวจก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถามชื่อที่อยู่ ของจำเลยซ้ำอีก และการที่จำเลยไม่ยอมบอกชื่อสกุลแก่ตำรวจ ดังกล่าวนั้นซึ่งรู้จักตนเป็นอย่างดีการกระทำของจำเลยนั้นไม่มีความผิดตามมาตรา สามร้อยหกสิบเจ็ด ขัดขืนคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ ในคดีดังกล่าวก็ได้ ให้ความรู้และความคิดให้เราเห็นว่า การขัดขืนคำสั่งในกรณีที่ตำรวจได้ถามชื่อสกุลที่อยู่ของเรานั้นแต่ตำรวจรู้จัก เราเป็นอย่างดีแล้วซึ่งเขาเป็นตำรวจในพื้นที่เราก็ไม่มีความผิดฐานขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับแต่คดีดังกล่าวต้องนำ ขึ้นสู้คดี ต่อศาลเพื่อให้ศาลใช้ดุลพินิจในการ วินิจฉัยพิพากษาคดีนะครับหากท่านมีปัญหา ในการต่อสู้คดีในการ ต่อสู้กับเจ้าพนักงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนๆก็แล้วแต่เราสามารถที่จะต่อสู้ได้ไหมมีช่องว่างที่จะ โต้ตอบหรือการต่อสู้คดีเพื่อให้เห็นความยุติธรรม ความบริสุทธิ์ของเราเองนั้นต้องทำอย่างไรท่านต้องรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่ท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินเมืองนครยินดีให้การปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.